เพราะมันสิ้นสุดการรอคอยแล้วครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนรออีเวนต์นี้มานานเป็นแฟนของ CeraVe เยอะแยะมากมายนะและวันนี้กับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ในรอบแบบทราบว่าเป็น 10 ปีนะฮะเป็น 10 ปีแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะกับ CeraVe Lotion Hydro Urea นี่คือใหม่ล่าสุดเลยเจอกับผมนะฮะแบมพินิพัฒน์ครับรับหน้าที่พิธีกรแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกับเป็นแฟนเยอะขนาดนี้เป็นแฟนของ CeraVe ส่งเสียงหน่อยเร็ว ดีมากๆเรามาร่วม mission กันครับกับ mission กู้ผิวแห้งกร้านขั้นสุดหมอผิวแนะนำ CeraVe ครับวันนี้จะได้ทราบกันนะว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นี้เขาเก่งยังไง แล้วเขามาตอบโจทย์คนไทยยังไงพอแบมได้ฟังนะเอาจริงๆอันนี้พูดจากใจเลยนะปัญหาแบมเลย ใครเคยเจอปัญหาแบบแห้งและคันบ้างไหมฮะ แบมเลยนะคนหนึ่งเมื่อคืนเพิ่งเป็นหมาดๆเลยกลางดึกก็เป็นเช่นเดียวกันนะแปลกมากไม่เข้าใจร่างกายตัวเองเหมือนกันวันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่แบมจะได้มาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้รวมถึงนี่แหละสิ่งที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้และความเก่งของเขานะฮะที่จะมามอบให้กับทุกคนได้มีผิวที่ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนอกจากทุกคนแล้วมีผู้ร่วม mission ด้วยพร้อมเจอกับหัวหน้าด้อมเซรามายไหมฮะ ใครพร้อมเจอหัวหน้าด้อมเซรามายส่งเสียงหน่อยเร็ว ก่อนที่ได้ไปเจอครับผมเห็นเขาหล่อมาแต่ไกลแล้วเขาหล่อมาแต่ไกลยืนอยู่ตรงนั้นแล้วนะฮะเป็นผู้ร่วม mission เป็นแบบเฉพาะกิจวันนี้เลยนะฮะถ้าพร้อมเจอกันแล้วเราไปพบกันเลยกับจิมมี่ โอ้โหเป็นไงความหล่อทะลุขึ้นเวทีกันมาเลยทีเดียวนะฮะ นี่คือความพิเศษที่เกิดขึ้นวันนี้ติดแฮชแท็กกันด้วยครับทุกท่านกับความพิเศษที่เกิดขึ้นในทุกๆมิติกันเลยนะฮะนี่คือ CeraVe IMLX 4 เดี๋ยวได้เจอกับหัวหน้าด้อม Ceramide นะรวมถึง CeraVe IMLX ภูวินแล้วก็แน่นอนครับกับ CeraVe IMLX จิมมี่สามแฮชแท็กนี้นะฝากติดทุกโซเชียลมีเดียกันเลยนะครับเอาล่ะก่อนที่ไปเจอกับหัวหน้าด้อมนะครับต้องไปเจอกับเธอผู้นี้ที่ริเริ่มสิ่งนี้และทำให้เราได้มาเจอกันนะฮะกับความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันนี้พร้อมอยู่แล้วนะครับไปพบกันเลยนะครับจากท่านบริหารคนสำคัญครับ LDB General Manager คุณอรวรรณ ลาภอำนวยผลขอเสียงปรบมือดังๆด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หลิงนะคะ อรวรรณ ลาภอำนวยผล General Manager ของ L'Oreal Dermatological Beauty นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่งาน CeraVe กู้ผิวแห้งกร้านขั้นสุดในวันนี้นะคะ เป็นจริงๆต้องบอกว่าวันนี้ดีใจมากที่ได้เห็นทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ทาง CeraVe ที่เป็นแบรนด์เวชสำอางอันดับหนึ่งของอเมริกานะคะ ได้มีการ launch product ในรอบ 10 ปีนะคะ กับตัว CeraVe Intensive Moisturizing Lotion ซึ่งเป็น ตัวเทคโนโลยีใหม่นะคะ ที่เราผสมผสานไฮโดรยูเรีย 5%นะคะ ที่จะช่วยแก้ผิวแห้งกร้าน อาการคัน แล้วก็ระคายเคืองต่างๆ รวมถึงยังมีsignature ของเราที่เป็น ceramide 136-2 นะคะ ที่เป็น ceramide หลักที่ช่วยในแง่ของการฟื้นฟูบำรุงผิวและเทคโนโลยี MVE นะคะ ที่จะช่วยให้ซึมซาบดีขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื่นยาวนานถึง 72 ชั่วโมงนะคะวันนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย แล้วก็มีน้องๆทั้ง 3 คนมาช่วยเราที่จะโปรโมทในตัวสินค้านี้ด้วยยังไงก็ขอให้ทุกคนสนุกสนุกกับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆกับพี่หลิงด้วยขอบคุณเป็นอย่างสูงครับคุณอรวรรณ ลาภอำนวยครับลาภอำนวยผลครับ LDB General Manager ได้ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านกับความพิเศษในวันนี้เลยนะ CeraVe ใครที่เป็นแฟน CeraVe ทราบกันดีอยู่แล้วเป็นการประกอบร่างของ ceramide และ MVE ถูกต้องแล้วนะฮะแล้ววันนี้มันพิเศษมันไปอีกขั้นเลยครับเพราะว่าเป็น mission กู้ผิวแห้งกร้านไม่ใช่แค่แห้งกร้านทั่วไปแต่ว่าแห้งกร้านแบบขั้นสุดกันเลยนะฮะก็เลยมีนี่แหละฮะกับไฮโดรยูเรีย 5% เดี๋ยวจะได้ฟังจากผู้เชี่ยวชาญนะครับว่ามันพิเศษอย่างไรบ้างและจะมาตอบโจทย์พวกเราคนไทยอย่างไรกันบ้างนะฮะเพราะว่าโอ้โหถ้าพูดถึงประเทศไทยคือมีทุกแบบทุกอากาศเลยถูกไหมฮะไหนจะความร้อนไหนจะเรื่องของมลภาวะไหนจะเรื่องของฝุ่นช่วงนี้ก็เจอกับฝนอีกด้วยใช่ไหมฮะเนี่ยเมื่อกี้ตอนเดินทางมายังไม่รู้เลยเอ๊ะเราจะเจอฝนกันหรือเปล่านะฮะแต่ละคนก็พัดกันอยู่นะฮะโอเคสู้ๆนะฮะเจอกับความร้อนด้วยมลภาวะอย่างที่บอกมาเต็มไปหมดเลยนะฮะงั้นแน่นอน mission นี้เราต้องเจอกับหัวหน้าด้อม Ceramide กันแล้ว ใครพร้อมเจอส่งเสียงก่อนแล้ว ไม่ร รอช้าครับไป CeraVe Body Moisturizer โฟร์ทณัฐวรรธน์ และนี่เลยครับกับ mission กู้ผิวแห้งกร้านขั้นสุดครับ CeraVe Lotion Hydro Urea ทุกคนครับส่งเสียงมาสู่เสียงครั้งหนึ่งเพลง CeraVe Body Moisturizer ครับโฟร์ทณัฐวรรธน์เย้ โอ้โห ยังหล่อ เปิดตัวได้หล่อไม่หล่อไปมากกว่านี้แล้วนะฮะนี่แหละฮะกับความพิเศษของพี่โฟร์ทนะฮะที่มาเจอกับพวกเราทุกคนอีกแป๊บเดียวเท่านั้นจะได้มาพูดคุยกันบนเวทีแน่นอน
สวัสดีครับคุณพ่อมือใหม่ ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากครับพี่โฟ
ยินดีด้วยครับผม
ร์ทเฮ้ยเราก็เป็นคุณพ่อมือใหม่นี่ใช่ไหม
อ่ะ
เอ้า ใช่ไหม
แล้วผมมีลูกไปตอนไหน
เรา
อ๋อ
มีลูกแล้วไง
ใช่ครับผมมีลูกอีกหนึ่งคนครับ
ใช่ไหมฮะ มีลูกอีกหนึ่งคน
ใช่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินบ้างรู้จักลูกคุณหนูไหมลูกคุณหนู อ่า
รู้จักอยู่แล้วนี่คือ คุณย่าคุณยายกันหมดแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
ใช่ครับคุณย่าคุณยายครับ
<laughs> เนอะพี่โฟร์ทให้ได้ทักทายทุกคนอย่างเป็นทางการเชิญเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมโฟร์ทณัฐวรรธน์ครับเป็นหัวหน้าด้อม CeraVe นะครับผมเป็นด้อมชื่อว่าเซรามายครับด้อมผิวดีของคนรัก โหเบามากเลย
เอาให้มันฉ่ำๆมาให้มัน
กลับบ้านแล้วหัวหน้าด้อมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยกลับบ้านแล้ว ด้อมผิวดีของคนรัก โอ้โหน่าจะร้อนแดดกัน แต่ไม่เป็นไรครับเป็นด้อมผิวดีของคนรัก CeraVe ครับ
ใช่แล้วนะฮะซึ่งโอ้โหเราก็เจอมาหลายงานเนอะกับ CeraVe นะฮะ
ใช่ครับพี่ครับ
วันนี้หล่อมากลุควันนี้หล่อมาก
ขอบคุณครับ เห็นไหมครับ
จริงแล้วเปิดตัวเมื่อกี้ใครชอบการเปิดตัวเมื่อกี้ส่งเสียงหน่อยแล้ว เฮ้ยมันเท่มาก
อันนี้เมื่อกี้เพื่อความปลอดภัยเล็กหน่อยตอนแรกผมกะจะว่าจะเปิดจากชั้น3แต่ว่าเดี๋ยวตื่นเต้นไปหน่อย
ตื่นเต้นไปหน่อยนะคือเราปกติเป็นคนชอบแบบกีฬา
ใช่ครับ
extreme อะไรอยู่แล้วไหม
ชอบครับชอบครับกีฬาแบบกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
extreme อะไรเงี้ยจะชอบครับ
เยี่ยมอ่ะคือลุยอยู่แล้วทุกกิจกรรมเต็มที่กลางแจ้งไม่ว่าจะไปที่ไหนใช่ไหม
ลุยครับลุย ใช่ครับ
แล้ววันนี้จะต้องมาทำ mission นะแล้ว mission แบบว่ายิ่งใหญ่มากนะ mission กู้ผิวแห้งกร้านขั้นสุดเลยมีตัวช่วยอะไรเปล่า
ครับ มีตัวช่วยอยู่แล้วครับนี่เลยอันใหญ่ๆอยู่ไหนอ๋อที่ตั้งเมื่อกี้เป็น
ใช่
CeraVe ครับอันนี้เป็นสูตรใหม่เลยครับ CeraVe โลชั่น
อ๋อ อืม
Hydro Urea ครับผมมีประกอบด้วย 5% Hydro Urea ครับทาแล้วผิวฉ่ำฟูเนียนนุ่มชุ่มชื้นครับ
นี่ใครว่าพี่โป๊ตผิวฉ่ำปูเนียนนุ่มโอ้โหส่งเสียงมาหน่อยเร็ว
เกิน
ไม่จริงนี่ยิ่งยืนระยะประชิดนี่ใช่เลยแต่ไม่ใช่แค่เรานะฮะเพราะว่าวันนี้คือขึ้นหน้าสักเล็กน้อย
ใช่ครับ ครับผม
ให้พี่โป๊ตให้ทีมงานได้เตรียมความพร้อมบนเวทีตรงนี้เพราะว่ามีอีกสองหนุ่มที่แบบว่าผิวแบบฉ่ำฟูชุ่มชื้นสุดๆเลยนะฮะต้องมาชวนพูดคุยบนเวทีแล้วก็พร้อมกับผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับที่จะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าเอ๊ะตัวไฮโดรยูเรียเนี่ยเขาเก่งอย่างไรกันบ้าง
เอง เอง ครับผม
พร้อมไหมพี่โป๊ต
พร้อมครับผม
พร้อมอยู่แล้วนะงั้นต้องเชิญกันเลยครับกับแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนังครับกับแพทย์หญิงวรายุวดีอมรพินโยครับหรือว่าหมอลูกเจี๊ยบขอเสียงปรบมือด้วยพร้อมกันนี้กับ
พร้อมมากแล้ว
CeraVe Training Manager ครับเภสัชกรบดินทร์หลักทองเชิญครับ มาฮะ สองผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวได้พูดคุยกันแน่นอนนะฮะ ขอบคุณครับอ้าวแดดร่มกำลังดีเนาะแสงสวยๆด้วยทุกคนยกนิ้วเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมากรอยยิ้มมาเลยนะครับเพราะว่าสองหนุ่มก็พร้อมอยู่แล้วตรงนี้นะฮะไปพบกันเลยครับกับจิมมี่ภูวิน อาการมันเป็นยังไงฮะกรี๊ดออกมาฮะกรี๊ดมันออกมา ครับผมเชิญนั่งได้เลยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แบม
เอ้ยครับโฟร์ทเราเจอกันแล้ว <laughs> โอ้โหนี่แต่ไม่ใช่แค่โฟร์ทนะไม่เจอกันแป๊บเดียวมีลูกกันหมดแล้วนะฮะ
ครับผมใช่ครับ
เอา
โตเร็วมากด้วย
โตเร็วมากด้วย บอกเหมือนพ่อมากด้วยใช่ไหมฮะ ให้ได้ทักทายทุกคนอย่างเป็นทางการเชิญเลยครับ
สวัสดีครับพวกผมจิมมี่จิตรพลนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมภูวินนะครับ โอ้โห
พอมานั่งปุ๊บออร่าสองคนนี้มันกระแทกตา ยิ่งแสงแดดมาโหลงนี่แบบจับมากๆเลย
เอาแน่นอนมันอยู่ที่มอยเจอไรเซอร์ที่ใช้ครับผม
ไม่พูดพร่ำทำเพลงขายของแล้วนะ อ่ะพี่โฟนแนะนำตัวแล้ว
ครับผม ครับแนะนำตัวอะไรครับผม
โอเคได้งั้น
โค้ชเองครับผม
โฟนเองใช่แล้วโฟร์ทของเรานะฮะอ่ะท่านถัดไปเชิญเลยครับคุณหมอเชิญครับ
ใช่
ค่ะหมอลูกเจี๊ยบค่ะ
เอขอบคุณคุณหมอครับ ขอบคุณพี่โฟนครับหัวหน้าด้อมเอ้า สลับแล้วด้วย
ครับพี่เอนะครับเภสัชกรบดีหลังทองครับ
สวัสดีพี่เอด้วยนะครับ มาฮะวันนี้เราพูดถึงเรื่องของ mission กู้ผิวแห้งกร้านขั้นสุดใช่ไหมถามปัญหาผิวของแต่ละคนหน่อยดีกว่ามีเจอปัญหาผิวอะไรบ้างพี่เอก่อนเลยก็ได้ครับ ปัญหาผิวพี่เอ อุ้ย
ฮัลโหล
พี่เอเล่นมุกนะเนี่ย
ฮัลโหลส่วนใหญ่ปัญหาผิวพี่เอจะเป็นพวกผิวแห้งครับเพราะว่าบางทีเรามี activity อยู่ในห้องแอร์บ้างหรือว่าทำงาน training อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเจอแอร์ตลอดเวลาเลยผิวจะแห้งครับ
อืม จริงเนอะเจอแอร์ตลอดครับคุณหมอละฮะ
แห้งเหมือนกันค่ะแล้วก็คันด้วยเพราะเวลาตรวจอยู่ในห้องก็เป็นห้องแอร์เหมือนกันหรือเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอฝุ่นก็จะมีคันบ้าง
อืม
แดงค่ะ
ก็เจอเหมือนกันใช่ไหมคุณหมอโอเคอ่ะมาที่หนุ่มๆภูวินล่ะภูวิน
ใช่ค่ะ
ครับผมของผมซะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแดดกับฝุ่นครับผมเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวออกกองครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ที่ออกกองที่ต้องแบบ outdoor กันด้วยก็เลย ยิ่งช่วงนี้เนี่ยยิ่งต้องระวังเรื่องฝุ่นฟ้าฝน แดดเอยทุกอย่างเลยครับผมที่เป็นสภาพแวดล้อม
ทุกอย่างที่ประเทศไทยมีให้ offer ตอนนี้นะฮะมาครบหมดเลยจิมมี่ล่ะ
ใช่ครับ
ผมนี่เพิ่งกลับมาจาก fan meet ที่ฝรั่งเศสกับเยอรมัน
ฝรั่งเศส
คือบอกว่า CeraVe เนี่ยตัวช่วยผมมากเลย
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่าที่นู่นอากาศหนาวแล้วก็ลมแรงมาก
อืม
ผิวเราจะแห้งไวมากใช่คือถ้าไม่ได้ทา CeraVe แบบโลชั่นออกไปเนี่ยแป๊บเดียวเลยมันจะเริ่มแบบยิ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 บแล้วมันจะ
เอ
ใช่ต้องขอบคุณ
อจริง
CeraVe มากๆที่แบบ มีครีมมาให้เราทา
ใช่ใช่นะครับแล้วคือปัญหาไม่ใช่แค่ในไทยนะเวลาเดินทางไปต่างประเทศหนุ่มก็เดินทางต่างประเทศเยอะมากเหมือนกัน
เราเวลาอยู่ในประเทศไทยอ่ะเราเปิดแอร์หนาวแล้วลมแรงใช่เหมือนที่คุณหมอบอกเลยคือ
อืม อืม ใช่ ใช่เลย
ผิวมันจะแห้งไวมากถ้าอยู่ในห้องแอร์
เมื่อกี้ก่อนที่เราจะมาตรงนี้ก็อยู่ห้องแอร์กัน
ถูกต้อง
สลับไปสลับมาแบบนี้เนาะ
เนี่ยโดนอย่างเงี้ยแดดๆอย่างเงี้ยแป๊บเดียวน้ำในร่างกายระเหยออกไปหมดแล้วแป๊บเดียวผิวก็แห้งแล้ว
พี่โป๊ตล่ะฮะ
ครับผมก็ ประสบปัญหาทุกปัญหาเลยครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบนอนแบบแอร์เย็นๆอะไรเงี้ยตอนกลางคืนครับ
ครับผม
แล้วพอเปิดแอร์แรงเกินไปหนาวเกินไป ผิวก็แห้งกร้านสุดๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยนี่แหละดีเลยที่ได้ตัว CeraVe ครับ ตัวใหม่ล่าสุดมาช่วยครับ
ดีมาก เดี๋ยวได้มาคุยกันว่าเขาช่วยอย่างไร แต่ต้องถามคุณหมอก่อนครับ ว่าอาการผิวแห้งอ่ะมันมีแบ่งเป็นกี่ประเภทอะไรยังไงบ้างครับ
ผิวแห้งถ้าเราพูดเข้าใจง่ายๆเลยคือแห้งน้อยแห้งปานกลางแล้วก็แห้งมาก
สามขั้นเหรอ
ตรงไปตรงมา
ครับผม
อันนี้เราพูดแบบให้เข้าใจกันง่ายๆเพราะว่าจริงๆถ้าในทางการแพทย์ก็จะมีเครื่องมือวัดเขาเรียก Serometer จะวัดเป็นคะแนนเลยว่าอันนี้คือคะแนนของผิวแห้งน้อยแห้งปานกลางแห้งมากแต่ในชีวิตจริงเราไม่ทำอย่างนั้นค่ะเราอาจจะต้องสามารถสังเกตได้จากอาการค่ะคนที่ผิวแห้งน้อยๆเนี่ยอาจจะมีลักษณะคลำดูแล้วผิวไม่เรียบลองคลำที่แขนหรือที่ขาตัวเองส่วนใหญ่คนจะเริ่มแห้งที่บริเวณขาก่อนอันดับแรกถ้าเริ่มไม่เรียบอันนี้แสดงว่าอาจจะเริ่มมีลักษณะของผิวแห้งแล้วถ้าเริ่มปานกลางสักหน่อยเราดูจากรูปเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ค่ะ ถ้าปานกลางขึ้นมาอาจจะเริ่มมีการเป็นขุยเป็นลอกหรือว่าจะมีการแดงขึ้นมา
ครับ
ค่ะแต่ถ้าแห้งขั้นสุดแห้งมากเนี่ยการอักเสบจะเยอะขึ้นจะมีการแตกเป็นร่องบางคนบอกว่าผิวแตกเป็นร่องคล้ายเกล็ดปลาก็จะเหมือนเป็นเกล็ดปลาเป็นตามรูปเลยค่ะ ทีนี้เวลาที่ผิวจะแห้งมากแห้งน้อยแห้งปานกลางเนี่ยมันเกิดจากโครงสร้างผิวที่มันผิดปกติไม่เหมือนกันคือผิวคนเราเนี่ยเวลาผิวเราจะชุ่มชื้นเรามีส่วนผสมอยู่2อย่างคือน้ำมันกับน้ำค่ะถ้าเกิดทุกท่านดูในรูปอะค่ะเราจะเห็นลักษณะของกำแพงใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นภาพตัดขวางของผิวหนังชั้นนอกสุดเหมือนเป็นกำแพงบ้านเรา
ครับผม อ่าฮะ
เป็นก้อนอิฐก็คือเป็นเซลล์ผิวแล้วก็เวลาก้อนอิฐมาเรียงกันเหมือนกำแพงบ้านแล้วก็จะมีการก่อปูนใช่ไหมคะ
ครับผม
ปูนเนี่ยคือไขมัน ในก้อนอิฐข้างในจะมีน้ำค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ว่าปูนกับก้อนอิฐมันมีอะไรเราจะรู้ว่าถ้าผิวเราแห้งเราต้องเติมอะไรเข้าไปบ้างอย่างที่ทุกท่านพูดถึงกันว่าเซรามายอยู่ตรงไหนเซรามายมันคืออยู่ตรง ปูนที่เราเติมเข้าไป ค่ะปูนคือไขมันประกอบด้วยอะไรหลักๆก็ ceramide คอเลสเตอรอล fatty acid
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติผิวเราแห้งเล็กน้อยบางทีเราขาดแค่ไขมันเราก็อาจจะลองมองหามอยเจอไรเซอร์ที่มีส่วนผสมของ ceramide คอเลสเตอรอล fatty acid แต่ถ้าแห้งมากๆเนี่ยมันก็อาจจะต้องเติมในส่วนของน้ำที่อยู่ในก้อนอิฐหรือเราเรียกว่า natural moisturizing factor หรือ NMF ค่ะ
NMF
ใช่ค่ะ
ว่าไงพี่โฟร์
เริ่มงงใช่ไหมคะ
ไม่งงครับผมฟังจำได้อยู่ว่าอิฐกับปูนใช่
เออ เออ อ่าฮะก็คือ
กำลังอึ้งในความ สวยและผิวดีของคุณหมอ
เออ แหมนั่งอยู่ข้างๆคุณหมอแบบนี้เลยครับผม
อยาก จริงอยากบอกว่าใช้มอยเจอไรเซอร์อะไรแต่ว่าแพทย์เขาไม่ให้พูดค่ะว่าใช้อะไร
แค่เขาไม่ให้พูดโอเคแต่เป็นที่ประจักษ์อยู่ที่งานเราตรงนี้เลยอะล่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคอ๋อนี่จากคุณหมอเองเลย
ใช่ค่ะ
อ๋องั้นเมื่อกี้จริงๆแล้วจะมีคำถามเรื่องว่าตัวช่วยสำหรับผิวแห้งกร้านมากๆก็คือที่คุณหมอบอกเมื่อกี้เลยที่มีส่วนผสมของเซรามายแล้วก็อะไรนะ
ใช่ ใช่
NMF
NMF เป็นตัวแทนของน้ำ
ใช่ไหม
NMF คือสารที่เพิ่มความชุ่มชื้นตามธรรมชาติค่ะ
ครับผม
NMF จะอยู่ข้างในก้อนหินเมื่อสักครู่ทีนี้
อืม
NMF ก็จะมีหน้าที่ดูดน้ำเอาไว้ถ้าใครที่ NMF น้อยลงอะค่ะจะทำให้ผิวเราอะกักเก็บน้ำได้ไม่ดี
อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่า NMF มีอะไรบ้างเราจะรู้ว่าเราต้องเติมอะไรบ้าง
โอเค
ค่ะซึ่งก็ที่ได้พูดกันมาตั้งแต่ต้นเลยไฮโดรยูเรียใช่ไหมคะก็เป็นส่วนหนึ่งของยูเรียซึ่งเป็นส่วนผสมของ
โอเคฮะครับ
NMF อย่างหนึ่ง
ครับผม
ใช่อันอื่นๆก็อาจจะมี amino acid พวกโปรตีนต่างๆค่ะก็พวกนี้หรือเป็นพวกแร่ธาตุหรือพวก โพแทสเซียมโซเดียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
หรือ PCA อีกอันที่เจอได้เยอะๆค่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าเราอยากเติม
อืม
NMF เราก็ต้องมองหายูเรีย amino acid หรือว่า PCA เป็นหลัก
ครับผมขอบคุณมากนะฮะกับข้อมูลที่จริงๆแล้วเชิงลึกมากแต่คุณหมออธิบายได้แบบเข้าใจ
ค่ะ
clear cut มากๆเนอะขอบคุณคุณหมอนะฮะมาที่คุณเอกันบ้างคุณเออยากให้ที่แชร์ให้ฟัง My Work ใช่ไหมฮะ ไมค์ฮะไมค์
เลิฟ
อ๋อโอเคได้ครับ <laughs> คุณเออยากถามเรื่อง insight จากทางมุมแบรนด์ครับว่าคนไทยตอนนี้เผชิญกับปัญหาผิวอะไรบ้าง
ครับก็จริงๆแล้วในปัจจุบันนี้เราจะรู้เลยว่าไลฟ์สไตล์ของเราเองเนี่ยอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาเลยหรือว่าบางคนก็อาจจะไปอยู่ในที่ที่อากาศเปลี่ยนหนาวบ้างร้อนบ้างซึ่งปัจจัยพวกนี้มันทำให้แบบผิวเราเสียน้ำตลอดเวลาเลยเหมือนที่น้องๆบอกเมื่อกี้
เหมือนที่จิมมี่บอกเมื่อกี้เลย
ใช่โดนแดดปุ๊บก็น้ำระเหยออกจากผิวนะครับหรือว่าถ้าอยู่ห้องแอร์นานๆนะครับเจอกับ
ตอนนี้น้ำเรากำลังระเหยออกจากผิวอยู่นะฮะตอนนี้นะฮะทุกคนเลย <laughs>
ใช่แล้วใช่แล้ว ครับฉะนั้น CeraVe เราก็เลยมุ่งเน้นเฮ้ยเราจะทำไงให้ผิวเราอะเก็บน้ำได้นี่คือหลักๆเลยว่า CeraVe อยากจะให้ผิวทุกคนสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงเราก็เลยเน้นเรื่องของการเก็บน้ำไว้ในผิวนั่นเองครับ
อ่าฮะแล้วยังไงครับ 5% Hydro Urea นี่มันสำคัญกับปัญหาผิวแห้งที่แบบคนไทยเจอยังไงฮะ
แน่นอนเลยครับเมื่อกี้อาจารย์หมอบอกไปแล้วนะว่าจริงๆแล้วผิวเราจะเก็บน้ำได้มันต้องมี2อย่างใช่ไหมครับอย่างแรกก็คือต้องมี
อืม
ceramide ซึ่ง ceramide ที่เราใช้คือ ceramide ที่จำเป็นต่อชั้นผิวนะครับ3ชนิดเลยนะครับแล้วก็ถ้าผิวแห้งเยอะๆบางคนบอกว่าแห้งแล้วแบบมีคันด้วย
อือฮึ
ใช่ไหมครับเหมือนคุณแบมเมื่อคืนแห้งแล้วก็คัน
ใช่
ใช่ไหมครับซึ่งถ้ามีอาการแบบนี้เราต้องเติมพวก NMF หรือว่า Natural Moisturizing Factor เข้าไปด้วยก็คือพวกยูเรียหรือว่า 5% Hydro Urea นั่นเองนะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นสูตรที่เรียกว่าเฉพาะเลยของทาง CeraVe เรานะครับเป็นสูตรที่มีทั้ง ไฮโดรยูเรียนะครับมีทั้ง amino acid แล้วก็ PCA เรียกว่าเป็นสูตรที่แหมขวดเดียวจบเลยอะสำหรับการเติมความชุ่มชื้นแล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นดึงน้ำเข้าผิว
อ่าฮะ
นี่คือจุดเด่นเลย
ล็อกได้ยาวนาน 72 ชั่วโมง
72 ชั่วโมงนะครับ
ครับผมแล้วตัวนี้มันต่างกับตัวเดิมยังไงฮะเดิมคือ moisturizing lotion นะอันนี้เป็น intensive moisturizing lotion
ใช่ครับก็คือถ้าดูจากรูปเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าก่อนใช้หลังใช้อ่ะก่อนใช้มันจะมีความกร้านๆแห้งๆตึงๆแล้วก็อาจจะมีรอยแตกใช่ไหมครับพอใช้เสร็จแล้วผิวจะนุ่มขึ้นอันนี้คืออย่างแรกเลยเพราะว่าสูตรเก่าเนี่ยจะเน้นเติม ceramide แล้วก็เทคโนโลยี MVE นะครับแค่2อย่างแต่ถ้าเป็นสูตรใหม่เนี่ยคือเราเพิ่มไฮโดรยูเรีย 5% นะซึ่งอันนี้เราจด trademark ไว้ด้วยนะก็เรียกได้ว่าไม่น่าจะมียี่ห้อไหนมาก๊อปปี้ได้นะ
เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของเรา
ใช่ใช่นะครับฉะนั้นก็คือเรามีทั้งไฮโดรยูเรีย
อ๋อ
amino acid แล้วก็ PCA มันดึงน้ำเข้าผิวได้เยอะกว่า แล้วก็อุ้มน้ำได้นานกว่าด้วยนะครับถึง 72 ชั่วโมงเลยนะครับฉะนั้นถ้าดูจากในรูปเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าฝั่งซ้ายมือจะเป็น product ที่ทุกคนคุ้นเคยกันคือ moisturizing cream กับ moisturizing lotion ก็เอาไว้ดูแลผิวแห้งทั่วๆไปนะนอนห้องแอร์รู้สึกผิวตึงๆไม่สบายผิวก็ใช้เป็นตัวโลชั่นหรือว่าครีมแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันแห้งมากหรือว่าเราเผชิญกับอากาศหนาวอยู่ห้องแอร์นานๆผิวตึงผิวคันอาการเยอะๆอย่างเงี้ยครับเราก็เน้นว่าใช้ตัว Intensive Moisturizing Lotion หรือ Lotion Hydro Urea อันนี้ตอบโจทย์มากกว่า
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ผิวนุ่มมากเลยนะอันนี้แบบกล้าท้าพิสูจน์ได้เลย
เมื่อกี้แบมก็ลองแล้วเช่นเดียวกัน แล้วไม่ใช่แค่แบมจริงๆแล้วทั้งสองท่านก็ได้ใช้เป็นประจำอยู่แล้วสามหนุ่มนี้ก็เช่นเดียวกันได้ลองแล้วเป็นยังไงบ้างอยากถามความรู้สึกครับว่าตัวนี้
ใช่ครับ
CeraVe Lotion Hydro Urea ตอบโจทย์ปัญหาผิวเรายังไงบ้าง
อันดับแรกเลยที่ผมคิดว่าเหมาะกับคนไทยเลยนะครับ ก็คือ มันซึมไวมาก
อืม
อันดับแรกเลยคือซึมไวเป็นโลชั่นที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมาก แล้วก็ทาไปซึมไวมาก
ครับผม
ไม่เหนอะหนะ
อ่าฮะ
ใช่ ซึ่งเหมาะกับประเทศไทยเพราะว่าเวลาเราทาครีมออกไปข้างนอกเนี่ยแป๊บเดียวเหงื่อเราออกมันมีความเหนอะด้วยอากาศของเราอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็ความชื้นด้วยอากาศของประเทศเราเนี่ย
ใช่ จริง
คือตัวนี้เวลาทาเนี่ยผมวันนี้ผมเมื่อกี้ผมก็ทาที่แขนไปตอนเนี้ย
อืม
ตอนนี้เหงื่อที่แขนก็ออกนิดนึง
อืม
แต่ว่าไม่ได้รู้สึกถึงว่าเฮ้ยมันเหนียวเหนอะหนะอะไร เพราะว่าตัวครีมเนี่ยเหมือนเขาซึมเข้าไปแล้ว
อืม
อันนี้ผมว่าผม
ใช่
ให้อันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง
เนอะก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเหงื่อไหลเพราะหน้าร้อนแต่ว่าใจอ่อนเพราะจิมมี่น่ารักนี่เองนะฮะ ถูกไหมฮะ
เอาจริงผมอยากฟัดลูกพี่มากเลย
โอ้ย พี่ก็อยากกลับไปฟังแล้วเนี่ย
ผมชอบเล่นกับเด็กมากเลย
ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้แข็งแรงพามาให้เล่นแน่นอนตอนนี้เล่นกับลูก้าไปก่อนนะฮะอันนี้ฟังได้เต็มที่
โอเค ได้ครับ
<laughs> เป็นการออกกำลังกายไปในตัวขอบคุณจิมมี่ครับภูวินบ้าง
ครับผม คือของผมเนี่ยผม ได้ลองใช้แล้วเหมือนกันแล้วรู้สึกว่า สูตรนี้เนี่ยพอมี 5% ไฮโดรยูเรียเนี่ย มีความแตกต่างจากสูตรเดิมที่แบบเห็นได้ชัดเลยทั้งในตัวเนื้อแล้วก็ในตัวเอฟเฟกต์ที่เราเห็น
ครับ
อย่างที่หมอจิมพูดไปก็คือว่าเฮ้ยมันซึมไวขึ้นจริงๆ
อืม
เราเห็นได้ชัดเจนเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือว่ารู้สึกว่ามันอยู่ได้นานขึ้นครับผม
อืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่เราพูดทาง CeraVe พูดเลยว่าอยู่ได้นานขึ้นถึงอย่างนี้เลย
มีคนช่วยถือให้ด้วย
72 ชั่วโมงชุ่มชื่นนานถึง 72 ชั่วโมง
นะจากสูตรเดิมคือ 48 ชั่วโมงมาเจอไฮโดรยูเรียเข้าไปก็เพิ่มอีก
ครับผม
24 เลยเป็นแบบ 3 วันเต็มมา 72 ชั่วโมงครับผม
ครับขอบคุณมือทิพย์มากๆเลยครับ
มือทิปฮะโอเค นี่
ครับผม เขาพูดไปหมดแล้วผมจะพูดเหลืออะไรพูด
หัวหน้าด้อมก็พูดจากใจอยู่แล้วเพราะเราก็ใช้อยู่แล้ว
ครับผมก็ฟังเขาเรียกว่าอะไรฟัง เลคเชอร์ไปเยอะแล้วรู้สึกว่าอาจจะเข้าถึงยากนิดนึงสำหรับคนที่อยากเข้าใจง่ายๆ
อืม
คือใช้เถอะครับผมก็มันมี2สูตรอันนี้คือสูตรใหม่ครับสูตรเก่าจะเป็นสำหรับผิวแห้งกร้านครับแต่อันนี้คือแห้งกร้านขั้นสุดครับผมสำหรับคนที่ประสบปัญหาผิวแบบแห้งจริงๆลอกจริงๆมันขุยจริงๆอะไรเงี้ยใช้ตรงนี้เลยครับผมก็มันมีเทคโนโลยีใหม่นะครับก็ที่หลายคนพูดไปนะครับเทคโนโลยีไฮโดรยูเรียครับชุ่มชื้นนานปกติ
ครับผม
48 ชั่วโมงครับสูงสุด 48 ชั่วโมง
ครับ
อันนี้ถึง 72 ชั่วโมงเลยครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับก็ไปใช้เถอะครับผม1 2 3 4 5 6 confirm แล้วครับผมแล้วก็อีกเต็มไปหมดเลย confirm ครับใช่
จริงครับผมอยากให้พี่โป๊ได้แบบว่าลองโชว์ทาบนมือให้ได้เห็นสักหน่อยได้ไหมฮะ
โอ้ยมือถือไม่เดียวสิ
มีตัวช่วยครับวันนี้เรามีผู้ร่วม mission
มีเพื่อนมาก็ต้อง
มีผู้ร่วม mission
มือถือไม่อยู่สิมันทาไม่ได้
<laughs> มีมือมาช่วยแล้วแต่ถือไมค์
นี่ครับผม
<laughs> ครับผม
บอกเลยไม่เหนียวแน่นะ
ไม่เหนียวเลยนะ
ใช่
เนอะโอ้โหนี่ขยันมาก ไปถึงภูวินนี่คือช่วยได้แบบเต็มที่มากมือนึงถือไมค์มือนึงถือ product ให้ด้วย
นี่วันนี้จ้างภูวินมาคนเดียว
<laughs> ซึมไวเนอะ
ซึมไวครับซึมแล้วเห็นไหมไม่เหนียวเลยนะเลยครับ
ไม่เหนียวเลยนะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับอ่ะ
แล้วคือเหมือนในทางการแพทย์อะค่ะ ถ้าเกิดคือความคิดที่บอกว่าซึมไวเนี่ยมันมีอยู่จริงในทางการแพทย์นะคะ
อืม
คือเราเคยได้ยินยูเรียใช่ไหมคะ
ครับ
ไฮโดรยูเรียเนี้ยความจริงแล้วคืออนุพันธ์ของยูเรีย
อืม
ซึ่งโดยหลักการทางการแพทย์เนี่ยมันซึมไวกว่ายูเรียอยู่แล้ว
เป็นยูเรีย gen ใหม่
ใช่ใช่มันก็เลยทำให้เวลาที่คือคนที่ทายูเรียปกติจะมีความรู้สึกว่าทาแล้วไม่สบายผิวเพราะว่ามันหนัก ถ้าเคยใช้แบบยูเรียที่ขายตามร้านหรือตามท้องตลาดอะค่ะ แต่ไฮโดรยูเรียก็คือเป็นอนุพันธ์ซึ่งแบบข้อดีอย่างหนึ่งก็คือซึมไว
ครับ
แล้วก็อันที่สองคือ ระคายเคืองน้อยกว่า
ครับ
ใช่ค่ะก็เหมาะกับคนที่รู้สึกว่า ไม่อยากหนักผิวแล้วก็ผิวระคายเคืองง่ายหรือว่าในอากาศร้อนๆแบบบ้านเราหรือแบบนั่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็ทาแล้วมันจะรู้สึกสบายผิวมากกว่าการใช้ยูเรีย
อืม ครับ เยี่ยมมาก
ทั่วไป
เยี่ยมมากใช้เถอะแบบที่พี่โฟร์ทบอกนะฮะขอบคุณคุณหมอนะครับมาที่คุณเอให้ได้ฝากทิ้งท้ายเชิญเลยครับกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ฮะ
ค่ะ
ได้ครับว่าจริงๆเนี่ยก็วันนี้มีคนมาฟังเยอะมากอยากจะพูดเรื่องผิวสุขภาพดีเพราะว่า
อืม
ถ้าผิวสุขภาพดีหรือว่าปราการผิวแข็งแรงครับจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ไม่มีพวกผดผื่นคันหรือว่าพวกอาการผิวแห้งแตกนะครับฉะนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นสูตรโลชั่นปกติครีมปกติของเราสูตรเดิมนะครับแล้วก็ตัวโลชั่นไฮโดรยูเรียทั้ง3สูตรนี้ยังไงก็คือช่วยดูแลผิวของพวกเราทุกคนให้สุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ปราการผิวแข็งแรงสุขภาพดีกันได้แน่นอนครับผม
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับกับข้อมูลแบบจัดเต็มมากๆโดยรวมแล้วก็อย่างที่พี่โฟร์ทบอกใช้สิครับเพราะว่าสูตรใหม่นี้มันดีจริงๆนะฮะให้ผิวเราชุ่มชื้นเลยขอบคุณมากๆครับคุณหมอแล้วก็พี่เอครับขอเสียงปรบมือกับทั้งสองท่านด้วย
ใช่เลยครับ ใช่ครับผม
ขอบพระคุณครับเรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนได้เลยนะครับ มาฮะหนุ่มๆมา เชิญยืนได้เลยเรามีกิจกรรมสนุกๆให้ได้ร่วมสนุกกันต่อ